การมีส่วนในสิ่งที่เกิดขึ้นในพอร์ตแลนด์เป็นโอกาสอันวิเศษครับ การสร้างชุมชนใหม่จากศูนย์เป็นโอกาสที่น่าตื่นเต้นและคุ้มค่า ผมชื่อเดนิสไว และผมเป็นหุ้นส่วนและผู้จัดการโครงการอาวุโสให้บริษัทพัฒนา Girding Edgeland เมื่อเรามา South Waterfront เพื่อเริ่มการพัฒนา เราตระหนักว่านี่เป็นโอกาสยิ่งใหญ่ในการพัฒนารูปแบบสิ่งที่จะเป็นชุมชนยั่งยืนอย่างแท้จริง ปรัชญาของเราคือสิ่งที่เราเรียกว่าไลฟ์สไตล์ 20 นาที นั่นคือคุณใช้ชีวิตทำงานและเรียนรู้ได้ใน 20 นาที ไม่ว่าจะเป็น 20 นาทีที่เดิน ปั่นจักรยาน นั่งรถประจำทาง หรืออย่างแย่ที่สุดนั่งรถ ส่วนที่น่าตื่นเต้นมากก็คือ การเห็นคนมีส่วนในแนวคิดการสร้างชุมชนนี้ทั้งหมด
รู้ไหมครับว่าเราผ่านการเปลี่ยนแปลงน่าทึ่งในช่วง 100 ปีที่ผ่านมา ในปี 1900 เมื่อมีคนแค่ 1,500 ล้านคน มีเพียง 16 เมืองเท่านั้นที่มีคนเกินล้าน เมืองใหญ่ที่สุดในปี 1900 คือลอนดอน โดยมี 6,500,000 คน โตเกียวอันดับ 7 โดยมี 1,500,000 โดยมาปี 2000 ตอนนี้มี 6,000 ล้านคนครับ มากกว่า 400 เมืองมีคนเกินล้าน โตเกียวเป็นเมืองใหญ่ที่สุด โดยมี 26 ล้านคน สิ่งที่เราต้องทำคือออกแบบเมืองเสียใหม่ เพื่อให้พวกมันพึ่งตัวเองได้มากยิ่งขึ้น เมื่อต้องได้พลังงานทั้งหมดจากที่นั่น พวกมันต้องได้น้ำทั้งหมดจากที่นั่น และก็ต้องเก็บขยะทั้งหมดที่นั่นด้วยนะครับ
ประวัติของ South Waterfront ย้อนไปช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง นี่เป็นแหล่งของอู่ซ่อมเรือที่สร้างเรือแห่งชัยชนะและอิสรภาพ ซึ่งถูกเลิกใช้ และทั้งหมดที่ถูกทิ้งไว้ก็คือเรือและวัสดุหลากชนิด ผมมองว่ามันเหมือนประชดครับที่เรานำเอาเขตอุตสาหกรรมเก่า มาเปลี่ยนเป็นชุมชนสีเขียว แต่ผมคิดว่าคุณจะเห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้นทั่วประเทศ ที่ในเมืองที่พร้อมที่สุดก็คือที่ริมน้ำซึ่งเคยเป็นเขตอุตสาหกรรม และตอนนี้ถือเป็นที่ดินน่าสนใจที่สุด โดยเฉพาะเพื่อการพัฒนาที่อยู่อาศัย เมื่อดูแบบจำลองนี้ก็จะเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าภาพเป็นยังไงนะครับ มันมีประมาณ 36 ช่วงตึก และโครงการแรกก็คือ ศูนย์สุขภาพบำบัด OHSU นี่คงไม่สำเร็จแน่ถ้าเป็นแค่ย่านอาศัย มันต้องเป็นฐานสำคัญในการจ้างงานด้วย และ OHSU ก็ย่อมาจาก Oregon Health Science University เป็นตัวผลักดันฐานการจ้างงานนั่น มีทางเดินเท้าและทางจักรยานเลียบแม่น้ำ ตามทฤษฎีแล้วคุณจะเดินหรือขี่จักรยานเข้าเมืองได้โดยไม่ต้องใช้รถยนต์ และข้ามแม่น้ำไปก็คือ Ross Island ซึ่งจะเป็นพื้นที่เขียวแบบถาวรเลยทีเดียวครับ
ข้อดีที่สุดอย่างหนึ่งของเมืองโดยทั่วไปก็คือเราจะมีความคับคั่งแบบนี้เลยล่ะค่ะ
ถ้าคุณอยู่ในเมืองก็ต้องใช้พลังงานสร้างและระบายความร้อนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นถ้าคุณใช้ผนังร่วมกันนะครับ
มีที่ราบมากมายครับบนหลังคาแบ็คไลท์ ซึ่งเปลี่ยนเป็นตัวรวมแสงอาทิตย์ได้ด้วยนะครับ
แล้วเราก็รู้วิธีแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะที่น่าตื่นเต้น ปัญหามีแค่การนำทรัพยากรมาทำในขนาดใหญ่ขึ้นมาก
เราอยู่ในล็อบบี้ของศูนย์สุขภาพบำบัด OHS และเราจะพาเจ้าหน้าที่ทัวร์เพื่อขอกองทุนการลงทุนสีเขียวครับ พวกเขาจะได้รู้สึกว่าเงินของพวกเขานั้นใช้ไปอย่างคุ้มค่ามาก เรากำลังจะเดินข้ามไปที่ถังปฏิกรณ์ชีวภาพครับ ตรงนี้มีชุดถังอากาศที่ทำการเปลี่ยนน้ำเสีย มันไหลผ่านสารฆ่าเชื้อ UV เราใช้นั่น recharge หอผึ่งเย็น เพื่อปล่อยน้ำล้างโถส้วมและโถปัสสาวะทั้งหมด จากนั้นก็ทดน้ำไปทั่ว คงไม่ต้องบอกว่าเมืองบังคับให้เราติดป้ายห้ามดื่ม พวกนี้เหนือห้องน้ำแล้วก็โถส้วมนะ
บางช่วงในฤดูใบไม้ผลิเมื่อความต้องการความเย็นสูงขึ้น เราก็อยากกันแสงอาทิตย์นะครับ และแทนที่จะกันแดดด้วยกันสาดตามปกติ เรานำพลังงานแสงอาทิตย์นั่น แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นไฟฟ้า แล้วใช้ไฟฟ้านั่นกับอาคาร อาคารด้านตะวันออกและตะวันตกไม่จำเป็นต่อพลังงานแสงอาทิตย์เลย เพราะฉะนั้นหอบันไดมันจึงอยู่ทางฝั่งตะวันออกและตะวันตก
ไฟฟ้าขึ้นอยู่กับเซ็นเซอร์ตรวจจับการทำงาน ดังนั้นเมื่อคุณออกไปได้สัก2 นาทีไฟมันก็จะดับ สารชักเงาทั้งหมดในอาคารเป็นแกนอะโกรไฟเบอร์ไม่มียูเรียฟอร์มาลดีไฮด์ดังนั้นคุณจะไม่ได้กลิ่นอาคารใหม่แน่ เราสร้างอาคารเพื่อรองรับชีวิตคน และผมคิดว่านั่นสำคัญเป็นอย่างแรกในธุรกิจที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม คุณต้องสร้างตึกที่ดี เราคิดเสมอว่าคงน่าตื่นเต้นถ้าได้อยู่ที่นี่ เล่นบอลดูรถรางแล่นขึ้นลง
ตึกนี้ไม่เพียงแต่สร้างมาตรฐานใหม่ให้พอร์ตแลนด์นะครับ มันเป็นมาตรฐานให้ทั้งประเทศ และนี่เป็นตัวอย่างที่ดีของอาคารสีเขียว
อันนี้เช็คคุณนะครับ
เราอยากให้คุณอยู่ที่นี่
ฉันไม่ค่อยห่วงเรื่องเราจะโดนจับนะคะ มาดูกันดีกว่า
ผมเป็นฮิปปี้เก่าแต่ผมไม่ใส่เสื้อย้อมอีกแล้วนะ